สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ สู่รายการ SmartLifestyle นะครับ รายการที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับ ให้เราดูสวยดูหล่อนะครับ จากภายในสู่ภายนอกเลยนะครับ แล้วก็วันนี้มีเรื่องราวมากมายครับ การดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำยังไงให้หล่อให้สวยขึ้น หรือทำยังไงให้เราแก่ช้าลง หรือทำยังไงให้คงความอ่อนเยาว์จริง ๆ หรือผิวหย่อนคล้อยไม่กระชับ แล้วก็มีทุกอย่างในรายการ
อือหือ
SmartLifestyle นะครับรวมถึงเราก็มีเรื่องราวของการ
อือหือ
Make Over Design ให้คุณดูดีได้ในแบบฉบับที่คุณควรจะเป็นหรือสไตล์แบบที่เราควรจะเป็น
อืม
นะครับ เราจะมีวิธีการแก้ไขก็เรียกยกช่อฟ้าใบละกาหงเหินในรายการนี้มีจัดเต็มนะครับ
อ่า
เรื่องราววันนี้ครับพี่หมอครับเราอยากจะนำเสนอเรื่องราวของโปรแกรมการดูแลนะครับตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า
ใช่ ครับผม ใช่
พี่หมอมีอะไรที่อยากจะแนะนำบ้างนะครับ
ใช่
คนเราควรจะดูแลอะไรบ้างด้วยครับพี่หมอ
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นะครับตั้งใจจะพูดถึงผู้สนับสนุนรายการเรา
โอ้
รู้ไหมใคร
นิดนึงใครครับ
สมาร์ทคลินิก
อัสแหนอยู่เราอยู่กับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ
<laughs> ใช
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าที่ไหนนะครับ
่
อยู่ที่ Smart Clinic สำนักงานใหญ่
หลายคนที่ดูรายการเราแล้วก็มาที่สมาร์ทคลินิกแล้ว
ครับ
แล้วหลายคนที่ดูแล้วก็จ้องจะมาแล้วก็ยังไม่มาสักทีหนึ่ง
อ๋อตัดสินใจซะอย่าเหนื่อย
วันนี้จะเล่าให้ฟัง
ครับ
นะเล่าให้น้ำลายหกเลย
เอาจริงป่ะ
<laughs> นะครับนะ
ปาดย้อย
ก็ สมาร์ทคลินิกเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เราให้การดูแล
ครับ ครับ
ในศาสตร์แขนงใหม่
ครับ
นะครับซึ่งต้องยอมรับว่า ในปัจจุบันเนี่ยนะ คนป่วยกับคนไม่ป่วย ไม่ใช่ปัจจุบันละอดีตถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
คิดว่าคนป่วยกับคนไม่ป่วยใครเยอะกว่ากัน
คนไม่ป่วยเหรอน้อยกว่าคนป่วยนะ
คนไม่ป่วยน้อยกว่าคนป่วยเหรอ
คนป่วยเยอะกว่านะ
คนป่วยนี่กี่เปอร์เซ็นต์อะ
จะตีเหรอก็ตียากนะพี่หมอเพราะว่าแหมไม่ได้ทำสถิติแต่คิดเอาจากความรู้สึกนะ
เดี๋ยวก่อนถ้าเราบอกว่าคนป่วยมากกว่าคนไม่ป่วยเนี่ยแปลว่าคนป่วยต้องมากกว่า 50% ของคนที่ป่วย
จริงๆแล้วคนป่วยมันป่วยซ่อนอะไรก็มีมันมีภาวะแฝงภาวะนั่นภาวะนี้แต่บางคนไม่รู้ว่าตัวเองป่วย
ไม่จริง
เหรอ
คนป่วยเนี่ยนะครับมีไม่ถึง 3% ในประเทศนี้หรอก
จริงเหรอครับ
จริงก็เวลาน้ำท่วมที่ผ่านมาเราเห็นไหมล่ะ
เออ
คนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลที่นอนโหต้องให้น้ำเกลือต้องอะไรเงี้ยนั่นน่ะ
อ๋อป่วยกันป่วยระดับนั้นโอเค
ใช่แต่คนที่ไปช่วยเหลือเขานั่นน่ะคิดว่าไม่ป่วยเหรอ
อืม
เขาก็ป่วยแต่ว่ายังไม่แสดงอาการชัดเจนนะ
คือยังแฝงอยู่
ก็เราเรียกว่าคนที่ยังแข็งแบบปกติแต่เราไม่รู้ไงว่าแข็งแรงไม่แข็งแรงดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยคนที่ยังไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยถึงต้องล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมีเยอะกว่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยศาสตร์ของแขนงนี้นะครับคือเรื่องของคนที่ไม่ได้ป่วย
อืม
แต่เป็นคนปกติที่ยังไม่ได้แข็งแรงอยากแข็งแรงมากขึ้นอยากดูดีมากขึ้นไม่อยากให้ตัวเองปล่อยแก่ชราภาพไปตามวัยนะครับซึ่งเราต้องยอมรับว่า
ครับ อืม
ในอดีตเนี่ยแก่แล้วแก่เลย ถูกไหมเราแก่แล้วแก่เลยทำอะไรไม่ได้
อืม เงือกแล้วเงือกเลย
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย10ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่ๆนะ
อืม อืม
ซึ่งในช่วงก่อน 10 ปีก็เป็นช่วงของการลองผิดลองถูกมีเลเซอร์เข้ามายิงแล้วหน้าดงหน้าดำหลายคนก็เคยเจอ
ครับ เยอะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าเลเซอร์หลายตัว
ครับ
settle down คือลงหลักปักแหล่งจนแข็งแรงแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เรียกว่ามั่นใจแล้วได้แล้วนะครับว่าปลอดภัยนะครับ
ครับ
แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ก็เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบนะเรียกได้ว่าเราก็เคยทำให้เกิดนวัตกรรมการย้อนวัย
ครับ อ๋อนี่แหละเป็นประเด็นสำคัญ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ทำเลเซอร์แก้ไขอะไรต่างๆนะทำให้เราดูหน้าตาดูเด็กลง
ครับ อืม
นะยกตัวอย่างง่ายๆ ตัวเองเป็นต้น
นี่เข้าใจว่า10 ปีที่แล้วพี่หมอแก่กว่านี้เยอะแต่ตอนหลังจากนี้มานะมีแต่คนทักพี่หมอเยอะมากว่าเด็กขึ้นเด็กขึ้น
ใช่ไหมฮะ อืม ใช่ ใช่ ยิ่งอยู่ยิ่งเด็กลง
คือเลยกลายเป็นคำว่าหมอมาศเคยแก่
อืม
เออเก็ตเลยทีเนี้ยนะอืม
ใช่ <laughs> โชคดีนะ เราไม่เคยแก่อะ
ก็เคยนะมีคนบอกว่าเราเคยแก่มาก่อนตอนนี้เราก็เด็กขึ้นนะ
อะไร <laughs> อ่า
ก็รุ่นเราคราวเดียวกัน35เพื่อนๆนะ
อืม
เราก็ยังไม่ล้ำนะเรายังย้อนนะแหมให้เกียรติ
อืม อืมใช่ถ้าเราดูแลตัวเราเองดีได้นี่นะครับนะ
ครับ
เราก็น่าดูแลเนาะนะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่นี่ก็จะมีโปรแกรมทั้งหลายที่จะเรียกว่าดูแลตัวเองนะให้ดู
อืม
ไม่แก่ นอกจากดูไม่แก่แล้วเนี่ยนะครับยังทำให้ดูดีกว่าเดิม
เออจริงๆเราคุยกันในเรื่องราวอย่างนี้ดีกว่าพี่หมอ
อืม
ทำยังไงให้มันไม่แก่
อ่า
เออแล้วทำอะไรกันบ้างก็ได้นะหรือว่าเป็นโปรแกรมไหนที่เพลนๆอ่ะคนมาแล้วอยากดูแลคร่าวๆก็มี
อืม เราเคยทำไปแล้วไงที่บอกว่าสมมุติว่าเราดูดีอยู่แล้วนะเกิดมาดูดีมีชาติตระกูลอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะทำทรีทเมนต์หน้ากระตุ้นเลเซอร์นิดหน่อย
เออ อ๊บ อ่า
reju ผิวให้ผิวดูกระจ่างใสมีการสร้างอีลาสตินคอลลาเจนนะเรามีการดูแลจากภายในด้วยนะซึ่งจากภายในเนี่ยก็เป็นการเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของอาหารเสริมเรื่องของความปรับความเครียด
เออ เออ ฮอร์โมน อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยเราจะผสมผสานกันทั้งศาสตร์ของภายนอกกับภายในนะครับซึ่งศาสตร์ของภายนอกเนี่ยเมื่อกี้เราพูดแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของ
ครับ
การทำให้เราดูอ่อนวัยย้อนวัยแล้ว แล้วก็มีการปรับรูปหน้าให้ดูดีขึ้น
อืม
อันเนี้ยหมายความว่า สมมุติว่าบางคนนะมาหาพี่เนี่ยนะมาหาหมอเนี่ยก็เรียกว่าหน้าเขาแก่เราก็ทำให้เขาดูดีขึ้น
ครับ อืม
คือดูเด็กลง แต่เขาบอกยังไม่เห็นสวยเลย
อืม
ก็คือก็ตอนหน้าเด็กสาวๆมันยังไม่สวยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องปรับจมูกปรับคาง
เออเออ เขาเรียกว่าอะไรอันนั้นน่ะ
สลาย สลายนู่นสลายแห้งสลายนี่อันนี้คือโปรแกรม Make Over นะครับซึ่งในโปรแกรม
ใช่
Make Over เนี่ยนะครับก็คือเป็นการทำให้ดูดีกว่าเดิมต้องเปลี่ยนรูปเลยนะ แต่ว่าจะเปลี่ยนรูปเนี่ยถ้าเปลี่ยนเยอะชัดเจนหลายคนก็ไม่ชอบ ต้องเปลี่ยนน้อยๆเปลี่ยนนิดๆเปลี่ยนองศานิดๆหน่อยๆแล้วดูดีขึ้นแต่คนดูไม่ออกว่าทำอะไร
อ่า
อันเนี้ยเป็นศิลปะแบบหนึ่งซึ่งต้องใช้ความเป็น art ในการที่จะปรับแก้ไขนะครับ
เออ
ซึ่งหลายคนนี่นะครับหลายคนเนี่ยนะครับบางทีมาเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะเขินนะไม่กล้าบอกคืออยากสวยขึ้นนะแต่หน้าตามาอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปบอกว่าอยากสวยเขาก็จะหัวเราะเยาะเอา
จริง จริง
ไม่ต้องห่วงที่นี่เรามี
อืม
Make Over ตัวฉมัง
โอ้ตัวพ่อตัวแม่เลยอ่ะ
ทำใช่มีผู้แนะนำมี consultant ก็ต้องไปถามเจ้าตัวกันเลยนะครับว่าผู้ที่
เออ
Make Over มือฉมังเนี่ยคนไข้เข้ามาแล้วทำอะไรกันไปยังไงกันบ้าง
มีหลายเรื่องราวครับในเรื่องของการ make over แต่ต้องเรียนท่านผู้ชมทางบ้านก่อนนิดนึงนะครับเรื่องของการดีไซน์รูปหน้านี่นะบอกได้เลยว่าคอนเซปต์ของเราเนี่ยเป็นการดีไซน์ให้คุณดูดีได้ในแบบสไตล์ที่คุณควรจะเป็นเพราะว่าใช่ไหมพี่หมอบางคนหลายคนเนี่ยที่เข้ามาคุยกับเป้เนี่ยบางคนนะเอารูปอ้ำพัชราภามาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ
อืม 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 อืม
คือหนังหน้ามันพาไม่ไปอ่ะนะครับบางครั้งนะพี่หมอไปหยิบกระจกให้ดูผู้ชมทางบ้านไม่ใช่หน้าเราไม่ใช่มันไปไม่รอดแต่เราควรที่จะต้องเป็นในสไตล์แบบที่เราควรจะเป็นไม่ใช่แบบว่าหน้าเป็นแบบนี้กลมดิ๊กเป็นลูกบอลเตะได้อย่างเงี้ย
อืม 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 อืมโครงกะโหลกก็ไม่เหมือน
โอ้
เนื้อก็ไม่ใช่กระดูกอ่อนก็ไม่ใช่ใช่ไหม้
จะให้หน้าเรียว มันไม่ได นะครับ
เราเป็นแบบของเราดีกว่าเราไม่ต้องไปเป็นเหมือนใคร
ใช่ฮะ เวลาเข้ามาปุ๊บนะอันดับแรกเลยเราก็จะดูองศาของรูปหน้าเลย
ถูกไหม อืม อืม
ถ้าผิวหย่อนคล้อยแล้วก็แก้เรื่องของปัญหาก่อน
อืม อืม
นะครับอย่างบางคนวัยซิลิเนตขึ้นมาแพลตินัมหรือว่าใบวัยที่9ที่จะเป็น
อืม
menopause
อืม
พวกร่องใต้ตามาร่องแก้มมา
อืม
พวกนี้เนี่ยเราก็ต้องแก้ปัญหาก่อน
อืม
แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ make over ให้ดูดี
ใช่
มีริ้วรอยหรือก็แก้เรื่องริ้วรอย
อืม
ใช่ไหมครับมีร่องหน้าผากหรือเครียดเยอะแยะมากมายก็แก้ซะ
อืม อืม
ริ้วรอยหน้าผากก็แก้หัวคิ้วก็แก้
อืม
เราแก้ทุกๆอย่างแล้วเราก็มาว่ากันในเรื่องของการที่จะให้เขาอะดูเปลี่ยนขึ้นแต่ดูเปลี่ยนไม่ใช่ดูเปลี่ยนจนเขาจำไม่ได้แฟนกลับไปจำไม่ได้
อืม อืม อืม
แต่เราให้เขาเนี่ยนะครับมีความสุขกับการที่มองกระจก
อืม อืม
มีมิติในการถ่ายรูป
อืม
หันซ้ายหันขวาแลซ้ายแลขวาถ่ายรูปมีองศา
อืม อืม
และบางคนนะผู้ชมทางบ้านหลายท่านนะครับเข้ามานี่นะวันนี้คุยกับคนไข้พี่หมอ
อืม อ่า
ปากใหญ่
อ่า
ใช่ไหมครับคางสั้น
อืม
จมูกทำมาใส่แกนนะผู้ชมทางบ้านทุกอย่างทำมาเยอะแยะหมดเลยแต่เรามองภาพอะปากมันดูเดิดอะมันมองเห็นปากชัดเจน
อืม อืม เหมือนครุฑจะดิ
เราบอกว่าอยากแก้ไขอย่างนี้นะบิดนิดหน่อยคือฟิลเลอร์เสริมคาง
อืม อ่า
มันจะทำให้ลดความเด่นของปาก
อ่า
ไม่ต้องเป็นศัลยกรรมปากให้เมื่อยปาก
คือบางคนนึกไม่ออกอะนะเขาก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะฉันอยากดูดีแต่ฉันนึกไม่ออกฉันต้องทำอะไร
เราก็เลยต้องเคลียร์ให้
เออแม่ก็จะช่วยเคลียร์
ใช่ฮะ
แต่บางคนก็นึกออกละมาถึงฉันจะเอาจมูกแบบนี้เลยฉันจะเอาปากแบบนี้เลยนึกออกมาเลยนะเราก็ปรับให้ว่ามันจะได้ไหมมันจะสวยไหม
ครับ อืม อืม โอ้ แต่ปาก <laughs> บอกว่าทำต้องทำใน status ที่มันควรจะทำได้นะไม่ใช่ว่ามัน over พี่หมอก็ไม่ใช่เทวดา
ใช่
สะกดปิ้งเปลี่ยนเราไม่ใช่ชี้ปุ๊บเปลี่ยนปั๊บไม่ใช่
ใช่ มีอยู่เคสหนึ่ง
โอ้
นะจมูกเขาใหญ่
อืม
คือจมูกเขาใหญ่คือตรงเนี้ยเขาใหญ่มากเลยแล้วตรงนี้เขาเล็กๆเสร็จแล้วพอจมูกผู้หญิงอะ
อืม ครับ อืม
พอตรงนี้ใหญ่แล้วตรงนี้เล็กมันก็ดูไม่สวยดิ
อืม
ถูกไหมมันเป็นเหมือนจมูกผู้ชายอะนะครับเขาก็มาหาเรา
ครับ อืม
ด้วยบอกว่าอยากฉีดจมูกให้จมูกที่ใหญ่อะมันดูเล็ก
อืม อืม
เป็นไปได้ไหม
มันเป็นไปได้ยังไงอะแต่มีทางแก้ไขได้นะ
เออ ไม่ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขาเคยฉีดมาหลายที่นะ
อ่า
ฉีดแล้วน่าเกลียดมากเลย
เออ
ก็มันก็แน่อยู่ละ
อืม
ถูกป่ะก็คือว่าฉีดจมูกใหญ่ให้มันเล็กมันจะฉีดยังไงให้มันเล็กก็ไม่มีคือฉีดคือการเพิ่มเข้าไปอ่ะ
ฉีดยังไงอ่ะ เออ
ดังนั้นเนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วยิ่งฉีดมันก็ยิ่งใหญ่สิ
พอพูดปั๊บนึกออกเลยว่าใครเป๊ะเลย
ทีนี้
เออ
พอเขามาถึงเราปุ๊บก็คือไหนมาซิปัญหาของเขาคือจมูกใหญ่ใช่ไหมเมื่อจมูกมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยนะครับนะ
อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันใหญ่เป็นเพราะไอ้โคนตรงนี้มันเล็ก
อืม
มันพอไอ้โคนตรงนี้มันเล็กปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเติมตรงนี้ให้มันใหญ่สิ
อืม
มันก็จะได้ดูปกติ
ใช่
เข้าใจไหมมันเหมือนกับคนที่แบบตัวอ้วนอ่ะ
เข้าใจ อืม
แล้วขาเล็กอ่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเราดูตัวอ้วนนะใช่ไหมเราก็ไปเติมขาให้มันใหญ่เท่ากับตัวซะตัวก็จะดูผอมทันทีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็บอกเลยว่าหมอไม่ฉีดตามให้นะ
อืม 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 อืม
ไม่ฉีดปลายเหมือนหมอคนอื่นหมอคนอื่นก็ฉีดปลายมาเรียบร้อยเลยพอฉีดปุ๊บฉีดยังไงมันก็ไม่เล็กครับเราก็มาฉีดตรงนี้ปุ๊บฉีดเสร็จปุ๊บคนไข้บอกตายละ
อืม ครับ
ทำไมฉีดสวยจังเลยอ้าวก็เราไม่ได้ฉีดตามคนไข้ไง
อืม เออ
ขอให้คุยกันก่อนปัญหาคุณคืออะไร
ก็เราจะบอกไงเวลาเข้ามานะครับว่าคือถ้าพร้อมนะต้องทำตามเราเพราะเรามั่นใจนะครับว่าสิ่งที่เราดีไซน์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ผู้ชมว่าได้เปลี่ยนและดูดีจริงๆถ้ามาปั๊บจะทำแบบนี้จะทำแบบนั้นอย่าไม่ต้องมาที่นี่เชื่อใจเรานะครับการดีไซน์ของเราเนี่ยเราผ่านมา
แล้วเราจะบอกวิธีแก้ให้ อืม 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 อืม
4-5,000 คนแล้วนะครับไม่ใช่ธรรมดาแล้วแล้วเราก็ดีไซน์ทุกวัน
อืม อืม
เลสเซแล้วอย่างต่ำเนี่ยวันหนึ่งไม่เคยต่ำกว่า 6-7 ลายแล้วเราก็มั่นใจจริงๆครับว่าเรามีจิตใต้สำนึกที่อยากให้ผู้ชมทางบ้านทุกคนเนี่ยดูดีดูสวยดูหล่อขึ้นนอกเหนือจากผู้หญิงหรือผู้ชายวัยประมาณ
อ่า อืม อืม
30-40 แล้ว
อืม
5 60 70 ยังเข้ามานะครับคนทุกคนนะมีความต้องการลึกๆในหัวใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงแต่ไม่กล้า
ใช่ อืม อืม
เราทำหน้าที่ล้วงลับนะครับกระชากออกมาแล้วก็เอามาตากแดด
อืม อืม
ให้ดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเอาพูดกันง่ายๆนอกเหนือจากตรงนี้แล้วดีไซน์รูปหน้าแล้วปรับโครงสร้างแล้วกระชับ
อืม
firming แล้วเรายังมีโปรแกรมในการที่ดูแลตามตัวอีก
อืมใช่
เพราะปัญหาของใครหลายๆคนนะครับนอกจากหน้าเนี่ยโละแล้วนะแล้วก็เจียระไนใหม่แล้วเนี่ย
อ่า
ตัวยังไปไม่รอดอีกนะครับเราก็ปรับโครงสร้างหรือสลายไขมันตามตัวได้อีกหรือกระชับ
ใช่ อ่า
firming แขนนะห้อยย้อยระยะนะ
อืม
ต้นแขนต้นขา หน้าท้องหรือปีกเขาเรียกว่าปีกพญายมด้านหลังเนี้ยคุณผู้หญิงอะปีกที่แบบแผ่ๆออกมาอีก
อืม ปีกมารก็พอ
เอาพญายมนะตอนนี้มันหนักบางคนมีก็เยอะ
เออ เออ
ชอกนอกที่ตรงนี้เราก็แก้ไขหมด
อืม
นะครับเรื่องราวตรงนี้โอ้โหอัดคับแน่นเยอะแยะรวมถึงบางคนคลอดลูกมา3
อืม
4 5 คนนะครับผ่านไปนานๆปุ๊บผู้หญิงเนี่ยลืมมองตัวเองผู้ชมทางบ้าน
อ่า อืม อืม
นะครับเป็นยังไงเขาเรียกว่าความเป็นแม่เนาะ
อืม
สามีกับลูกต้องมาก่อนแล้วลืมดูตัวเองพอมาดูอีกทีปุ๊บพอสามีเริ่มไม่อยู่บ้าน
อืม อืม อืม
เพิ่งกลับมาเห็นว่าท้องมันรายแตก
อืม
เขาเรียกว่ารอยแตกลายงาเยอะห้อยระยะที่หน้าท้อง
อืม ลายแตก
หย่อนยาน
ท้องลายกับท้องแตก
มันรวมกันหมดไปหมดเลย
กลายเป็นท้องลายแตก
เราก็มีการทำกระชับ firming ที่ท้อง
อืม อ่า
นะทำให้มัน firm ขึ้นดูดีขึ้นบางทีมานะเราบอกขอเข้าห้องส่วนตัวขอดูหน่อยซิว่าต้องแก้ตรงไหนอีก
อืม
เราก็เคลียร์ให้อีกเพราะว่า
อืม
เรามีความสุขไงหลังจากที่คนมาแล้วเราดีไซน์แล้วพี่หมอแก้ไขแล้วกลับไปปุ๊บ
อ่า อืม
เขามีความสุขทุกรายและสิ่งสำคัญคือเขาโทรมาบอก
อ่า
แล้วเราก็มีเพื่อนเยอะนะเดี๋ยวนี้ใน contact BB นะมีเพื่อนอยู่ประมาณ100
อืม
กว่าคนแชทกันไปแชทกันมาคนนั้นส่งรูปให้ดูหลังจากทำแล้วเขามีความสุขจริงเราก็มีความสุขอ่ะเรา
อ่า อืม ใช่
happy เราก็ถึงบอกว่าเราทำไมถึงอยากจะเปิดที่นั่นเปิดที่นี่เพราะว่าเอาไว้รองรับ
ใช่ ไว้รองรับมากขึ้น
แต่เราก็ทำแค่3ที่เท่านั้นเราไม่เปิดมากกว่านี้
ไม่ใช่แค่โปรแกรมที่ทำให้เราดูดีตั้งแต่หัวจดเท้าอย่างเดียวนะครับ
อืม ครับ ครับ
ที่เราโดดเด่นแตกต่างในแง่ของการที่เรามีดีไซเนอร์ให้
อืม
มีการให้คำแนะนำปรึกษามีการออกแบบให้ว่าคุณควรจะไปทิศทางไหนอะไรยังไงแล้วก็ทำแล้วเนี่ยเรามีความเป็น
ถูก ใช่
art เป็นศิลปะที่ทำให้ดูแนบเนียนดูธรรมชาติดูสมดุล
อ่า ครับ
ดูแล้วไม่เวอร์เกินไปแล้วก็ดูแล้วพอเหมาะพอเจาะกับเป็นตัวเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีมากกว่านั้นอีกเยอะ
อืม ครับ ใช่
แต่เวลามันหมด
งั้นตอนนั้นเราไปเบรกก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้าจะเล่าให้ฟัง
ช่วงหน้า เรากลับมาคุยกันต่อ
ว่าเรามีอะไรอีก
ใช่ไหม
แล้วก็จะมาหาเราได้ที่ไหน
โอ้เรามีที่ไหนบ้างและจะพบเราได้ที่ไหนนะครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับช่วงนี้เราไปเบรกกันก่อนครับไปกินน้ำก่อนซะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกัน
ใช่ พักสักครู่ ครับผม